เช้าวันหนึ่งที่โรงเรียนอนุบาลสายรุ้ง มินนี่เด็กหญิงตัวเล็กๆ ใจดี ชอบวาดรูปมาก เธอมีดินสอวาดภาพสีรุ้งแท่งโปรด ที่พ่อให้เป็นของขวัญวันเกิด วันนั้นครูให้ทุกคนวาดภาพ ความฝันของฉัน มินนี่ตั้งใจจะวาดภาพสวนดอกไม้ใหญ่ แต่ทันใดนั้น เธอก็ทำดินสอตก มันกลิ้งไปใต้โต๊ะของเพื่อนชื่อตาล ตาลหยิบดินสอขึ้นมา เห็นว่ามันสวยและใหม่มาก เธอแอบคิดว่า อยากได้จัง ถ้าไม่พูดอะไร คงไม่มีใครรู้หรอก แต่ในใจของตาลก็รู้ว่า ดินสอนี้ไม่ใช่ของเธอ ครู่หนึ่ง ครูเดินมาใกล้ๆ แล้วพูดว่า จำไว้นะเด็กๆ ความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุด แม้ไม่มีใครเห็น ตาลเงียบไปชั่วครู่ แล้วรีบยกมือบอกว่า ครูคะ ดินสอนี้ของมินนี่ค่ะ หนูเกือบจะเก็บไว้เอง แต่หนูรู้ว่ามันไม่ถูก มินนี่ยิ้มกว้าง ขอบใจมากนะตาล หนูใจดีและซื่อสัตย์มากเลย ครูยิ้มและลูบหัวตาลเบาๆ ครูภูมิใจในหนูนะ การเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องคือความกล้าจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา ทั้งมินนี่และตาลก็กลายเป็นเพื่อนสนิท พวกเขามักช่วยกันวาดรูปและเตือนกันเสมอว่า ไม่ว่ามีใครเห็นหรือไม่ ซื่อสัตย์ไว้ก่อนดีที่สุด
ก่อนนอนคืนนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝันดีนะลูก ราตรีสวัสดิ์